สวัสดีเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือจะปามาแก๋งปี่ป๊าวหรือว่าอ่องป๊าวนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งสูตรพริกหนุ่มนะเจ้า เหมือนแก๋งหน่อนะเจ้า สูตรเดียวกับแก๋งหน่อนะเจ้า เฮามาผ่อครัวนะเจ้าว่าเฮาใส่หยังพ่องเนาะ ก็จะมีปี่ป๊าว ดูกหมู จิ๊นหมูนะเจ้า แล้วก็จะใส่ผักละ ผักแค พญายอนะเจ้า แล้วก็ผักเสียงดาแหหน่อยเนาะ ผักแส้วแหหน่อยเนาะเจ้า แล้วก็มีใบย่านางเนาะเจ้า มักผักหยังเฮาก็ใส่นะเจ้า เฮาก็จะมาต้มดูกหมูกับจิ๊นหมูหื้อมันเปื่อยเหียก่อนนะเจ้า เฮาก็ตั้งน้ำนะเจ้า ใส่จิ๊นหมูกับดูกหมูไปเลยนะเจ้า รอมันเปื่อยเฮาก็จะมาต๋ำน้ำพริกนะเจ้า วันนี้เฮาจะใจ๊พริกหนุ่มนะเจ้า สูตรเดียวกับแก๋งหน่อนะเจ้า พริกหนุ่มกับหอมขาวลงไปต๋ำเลยนะเจ้า ถ้าแก๋งพริกหนุ่มมันจะต๋ำยากเลยเนาะ มันต้องก้อยต๋ำเนี่ย มันจะสะเด็นเข้าต๋านะเจ้า พอต๋ำพริกหนุ่มกับหอมขาวเลียกพ่องแล้ว เฮาก็ใส่หอมแดงลงไปเลยเจ้า แล้วก็ต๋ำไปเรื่อยๆ เจ้า แล้วก็เติมกะปิแหหน่อยนะเจ้า ก็ต๋ำหื้อมันเลียกเนาะแหหน่อยนะเจ้า มอกอี้ก็ใจ๊ได้แล้วเจ้า หลังจากตี้น้ำเดือด กระดูกหมูเปื่อยแล้ว เฮาก็ตักพริกไปใส่เลยนะเจ้า เอาพริกเข้าใส่เลย แล้วก็ตั้งสักกำเนาะ หื้อมันต้ม หื้อมันเข้าพริกเข้าเกลือแหหน่อยเนาะ แล้วเฮาก็จะมาต๋ำใบย่านางนะเจ้า ต๋ำหื้อมันแหลวแหหน่อยนะเจ้า หื้อมันเลียกแหหน่อยเนาะ มอกอี้เนาะ แล้วเฮาก็จะเอาไปใส่ในน้ำต้มนะเจ้า กระดูกกับพริกแก๋งตะกี้เนาะ แล้วเฮาก็ต้มไปเรื่อยๆ นะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เติมปี่ป๊าวนะเจ้าลงไปเนาะ ปี่ป๊าวเฮาก็จะแก๋งเมินหน่อยนะเจ้า กวนไปกวนมาแหหน่อยเนาะ แล้วก็ละถ้าหื้อมันเดือดนะเจ้า ต้มเมินหน่อยหื้อมันเปื่อยดีๆ นะเจ้า พอมันเริ่มเดือดแล้วเฮาก็จะปรุงรสนะเจ้า อันนี้จะใส่น้ำป๋าฮ้าไปหน่อยนะเจ้า หรือว่าใผมีฮ้าตั๋วเป๋นอันนี้เฮาก็ใส่ไปต๋อนต๋ำน้ำพริกเลยก็ได้นะเจ้า แต่อันนี้บ่มีเนาะ ก็เลยเอามาใส่น้ำป๋าฮ้าแตนนะเจ้า พอมันเดือดเปื่อยดีแล้วเนาะ เฮาก็เติมผักลงไปเลยนะเจ้า ใส่ผักละ ผักแค ผักตี้เฮาเก็บมาเนาะ เฮาก็ใส่ลงไปเลยเจ้า แล้วก็ปิ้นไปปิ้นมาสักกำนะเจ้า อี้เฮาก็สุกแล้วเจ้า ก็เตรียมตักใส่ถ้วยได้แล้วเจ้า เฮาจะแก๋งสักกำก็ปอเนาะ หลังจากตี้ใส่ผักแล้วเนาะ แก๋งเมินในผักก็จะเหลืองบ่ลำแหเมาะเนาะ เฮาก็จะตักใส่ถ้วยเจ้า แก๋งสูตรพริกหนุ่มก็จะลำไปแหมอย่างนึ่งนะเจ้า ใผยังบ่เกยแก๋งก็ลองผ่อนะเจ้า เหมาะนะเจ้า หวานจวกเลยเจ้า มาเน่อ มาเน่อ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า น่ากิ๋นก่อ เหมาะขนาดเจ้า ผ่อไปผ่อมายังแก๋งหน่อนะเจ้า